ถนน
ให้ให้ใครเอาบัตร
อันนี้ครับไปแล้ว
โยมเลยเหรอครับ เอาแล้วทั้งวันนี้ไม่ไม่มีใครตาม
หาไปหาแต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
หาอยู่แต่หาไม่เจอ
น้องไปหาอยู่แต่ ไม่ไปตามหาที่ไหนแค่เดินตลอด
พบว่าลอยอยู่ติดกอสลาย ครับก็เลยแจ้งร้อยเวรว่าขอขึ้น
ไม่เห็น
ไม่เห็น แล้วเราก็เพิ่งมารู้ข่าวตอนเช้าเลยใช่ไหม
จ้าแต่รู้ กี้เนี่ย
ปกติคืออยู่บ้านถนนแต่ว่าไม่เคยเดินมาหาปลาเส้นนี้เลยใช่ไหมฮะ
จ้าไม่เคยเห็น
ส่วนใหญ่ไปบ้านโคกจ้า
จ้า
ใช่ไหมฮะ เป็นคนที่พบศพตอนแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่พบศพเนี่ยเรากำลังจะไปไหนครับ
อ่าไปนั่งเล่นที่ห้วยเสนงค่ะ
ไปนั่งเล่นก็คือว่าเราจะเดิน ขับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ขับรถกระบะ
ขับรถกระบะก็คือไปนั่งที่ห้วยเสนง
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่พบศพเนี่ยเรามองเห็นเป็นลักษณะแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นศพค่ะ คิดว่าเป็นถุงขยะเฉยๆ ก็เลย ขี่ไปที่ห้วยเสนงก่อนแล้วก็วนกลับมา พอวนกลับมาแฟนบอกว่า นั่นใช่คนไหมก็เลยพากันจอดรถดู ตอนแรกคิดว่าเป็นถุงขยะ
ไปทำบุญที่วัดเด้อ